อ้าว สวัสดีค่ะทุกคน มากินกลางวันกันหรือยังคะวันนี้นะคะ มื้อกลางวันนะคะ อ่า ก่อนมื้อกลางวันหรือว่ามื้อเช้านะคะ เราก็ต้องมีสูตรเด็ดของเรานะคะ นั่นก็คือสำหรับสาวๆที่ต้องการออกกำลังกายหรือเช้าๆ คนที่ไม่ว่างต้องรีบร้อนเกี่ยวกับจะไปส่งลูกหรือไปทำงาน เรามีตัวช่วยนะคะ นี่ค่ะ โกโก้สองซองนะคะ กับโปรตีนหนึ่งซองนะคะ ก่อนอาหารนะคะ หรือก่อนไปทำงาน ถ้าเราเร่งรีบกับการจะไปทำงาน เราก็มีตัวช่วยสองตัวนี้ก่อนอาหาร สิบห้า นาทีนะคะ หรือไม่ตัวนี้ก็แทนอาหารได้ แต่ทางที่ดีควรทานอาหารไปด้วยนะคะ มื้อเช้านะคะ ถ้าเกิดเราไม่ได้ทานมื้อเช้าด้วย มันจะทำให้ระบบการเผาผลาญของเราพังลงได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทานทั้งอาหารและก็โกโก้โปรตีนของเราควบคู่ไปด้วยนะคะ อ้าว แต่วันนี้เราจะมามื้อเที่ยงกันนะคะ ซึ่งมื้อเที่ยงเราก็อยากมีตัวช่วยเช่นกันนะคะ คือโปรตีนหนึ่งซองและก็โกโก้สองซองนะคะ อ้าว มาตัดเลยค่ะทุกคน มาเลยนะคะ อ้าว นี่เลยค่ะ โกโก้นะคะ ซึ่งน้ำหนักของตัวเราเองก็ยัง น้ำหนักของตัวเพชรเองก็ยังเยอะอยู่นะคะ ถือว่าเยอะอยู่ยังไม่เป็นที่พอใจนะคะ ก็เลยยังจะต้องใช้สูตร สองต่อหนึ่งอยู่นะคะ นี่นะคะ เทไปแล้วนะคะ เทไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ เทไปแล้ว อ่า กดเลยนะคะ กดเลยนะคะ อ่ะ ปั่นเข้าไปค่ะ ปั่นเข้าไปนะคะ นี่นะคะ ซึ่งน้ำหนักตัวก็ยังค่อน ก็ถือว่ายังเยอะอยู่ ยังไม่เป็นที่น่าพอใจ ก็เลยต้องยังใช้สูตร สองต่อหนึ่งอยู่นะคะทุกคน นี่นะคะ อ่า สองต่อหนึ่งนะคะ อ่า ซึ่งเราไม่มีเวลาในการออกกำลังกาย หรือว่าเช้าๆเราก็เร่งรีบกับการออกไปทำงานหรือส่งลูกไปโรงเรียนนะคะ เราก็ใช้ตัวช่วยนะคะ คือโปรตีนสอง เอ้ย โปรตีนหนึ่งซอง โกโก้สองซองนะคะ อ่า ส่วนคนที่น้ำหนักที่โอเคแล้วลดแล้วเป็นที่น่าพอใจนะคะ ก็สูตรหนึ่งต่อหนึ่งได้นะคะ อ่า นี่มาดื่มให้ดูเลยนะคะ เป็นยังไง นี่นะคะ ละมุนมากเลยค่ะทุกคน อืม อร่อยกระเด็นมาถึงหน้าเลยค่ะ เปิดไปด้วยไม่ได้ปิด นี่นะคะ <coughs> นี่นะคะ อ่า ส้มตำปาปายาปักปักเลยค่ะ นี่ค่ะ อืม อืม นี่ค่ะ นี่ค่ะ มีไข่ต้ม หนึ่งใบค่ะ อืม กินให้ น้ำลายแตกกันไป เป็นแถบๆเลยนะคะ อร่อยค่ะ คนเดียวก็อร่อยได้ค่ะ อืม แซ่บหลาย อืม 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 เจ้มจน อืม อืม อร่อยมาก อร่อยนะทุกคน อร่อยนะคะ แซ่บหลายแซ่บหลาย อืม เดี๋ยวกินให้ดูอีกกินให้ดู อืม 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 เยี่ยม หลังจากที่ ทานโกโก้กับโปรตีนแล้ว เราก็มานี่เลยค่ะ ไข่ หนึ่งฟองค่ะ นี่ค่ะ อืม นี่ค่ะ เราต้องกินข้าวด้วยนะคะ ถ้าไม่กินข้าว เดี๋ยว ไม่มีอะไรเข้าไปย่อยในท้อง เพราะฉะนั้น เราต้องกินข้าวด้วย จะได้มี สารอาหารที่ช่วยย่อยอ่ะ อืม เออ ไม่เชื่อ ลองนะ ลอง ลองได้ กล้าท้า นะคะ ถ้าเกิดไม่ผอม เดินไปเหยียบขี้หมาได้เลยค่ะ นะคะ ถ้าเกิดกินโกโก้โปรตีนแล้ว ไม่ผอมลงนะคะ ท้าเลยค่ะ ท้าให้เดินไปแล้วก็เหยียบขี้หมาเลยค่ะ โอเคนะคะ ไม่ตลกใช่ไหมอ่าก็นิดนึงคลายเครียด นี่ค่ะ อืม อร่อยมาก นี่ค่ะ กินดีกินอร่อย แล้วค่อยบอกต่อ โอเคนะ อืม ใครที่ชอบกินนะ ชอบกินชอบดื่มนะ จัดเลยค่ะ มีทั้งโกโก้โปรตีนดีท็อกล้มช้าง สารพัดแล้วแต่เราจะเลือกนะคะ ทุกอย่างช่วยหมดนะคะ โปรตีนเด็กกินได้ เพราะว่าไปบำรุงสมองด้วยนะ แล้วก็ทำให้ความการเจริญเติบโตเร็วขึ้นด้วยนะ สูงขึ้นนะคะ เด็กต้องการโปรตีนนะคะทุกคน อ่า แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย แล้วติดตามกันรอบหน้านะจ๊ะ รอบหน้าจะมีอะไรวันนี้ส้มตำวันข้างหน้าจะเป็นอะไร รอนะคะ รอ สวัสดีค่ะ